วัดราชบูรณะ ตำบลท่าวาสุกรี อำเภอพระนครศรีอยุธยา วัดราชบูรณะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จัดเป็นหนึ่งในวัดที่ใหญ่และมีความเก่าแก่มากที่สุดในพระนครศรีอยุธยา และยิ่งใหญ่ไม่แพ้กับวัดก็คือทรัพย์สมบัติมากมาย ที่คนร้ายในอดีตต่างหมายปอง เชิญชมความยิ่งใหญ่ของวัดราชบูรณะ ที่สร้างโดยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 7 แห่งกรุงศรีอยุธยา เราจะพาทุกคนเดินชมทั่วบริเวณของวัดราชบูรณะ พร้อมเล่าประวัติพอสังเขปของวัดไปพร้อมกันเลยนะคะ วัดราชบูรณะตั้งอยู่บริเวณเชิงสะพานป่าถ่าน ติดกับวัดมหาธาตุทางด้านทิศตะวันออก สร้างโดยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง หรือเจ้าสามพระยา ในปีพุทธศักราช 1967 ค่ะ ตามพระราชพงศาวดารฉบับจันทนุมาตร เจิม ระบุว่า เมื่อสมเด็จพระอินทราชาเสด็จสวรรคตลง ก็เกิดการแย่งราชสมบัติขึ้นระหว่างสองพี่น้องคือ เจ้าอ้ายพระยากับเจ้ายี่พระยา พระโอรสทั้งสองพระองค์ของพระอินทราชาเจ้า ผลสุดท้ายพระโอรสทั้งสองพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ลง เป็นเหตุให้เจ้าสามพระยา พระโอรสองค์ที่สามได้ขึ้นครองกรุงศรีอยุธยา โดยมีพระนามว่า สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง เมื่อเสร็จสิ้นพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพของพระราชบิดาไปแล้ว เจ้าสามพระยาจึงตัดสินใจที่จะสร้างวัด เพื่อเป็นการถวายพระราชกุศลให้แก่พระราชบิดาของพระองค์ในพื้นที่เดียวกันนี้ โดยให้ชื่อว่า วัดราชบูรณะ พร้อมกับนำทรัพย์สมบัติจำพวกทองคำและข้าวของมีค่าไปเก็บไว้ใต้พระปรางใหญ่ภายในวัด ในขณะเดียวกัน เจ้าสามพระยาก็ได้สร้างเจดีย์ถวายให้แก่พระเชษฐาทั้งสองพระองค์ โดยสร้างเจดีย์คู่อยู่เยื้องกับวัดราชบูรณะไปเล็กน้อย ในปัจจุบันคือบริเวณวงเวียนสามแยกตรงกึ่งกลางระหว่างวัดราชบูรณะกับวัดมหาธาตุค่ะ เมื่อปีพุทธศักราช 2499 วัดราชบูรณะมีการค้นพบกรุ จึงทำให้เป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศ ทำให้ปีต่อมามีขโมยกลุ่มใหญ่เข้าไปลักลอบขุดสมบัติในวัดราชบูรณะ พวกเขาพบเครื่องทองและอัญมณีจำนวนมาก แต่ในเวลานั้นนะคะ อยู่ๆก็ได้เกิดพายุฝนอย่างหนัก ขโมยก็เลยเกิดความเร่งรีบ จึงทำให้ขนสมบัติออกไปได้ไม่หมด เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้เวลาเพียงไม่นานก็จับและยึดของกลางได้บางส่วน หลังจากนั้นกรมศิลปากรจึงได้เข้ามาสำรวจกรุของวัดราชบูรณะ ปรากฏว่าพบสิ่งของกว่า 2,000 รายการ เช่น พระพิมพ์กว่าแสนองค์ ทองคำหนักกว่า 100 กิโลกรัม เป็นต้น ซึ่งนี่ก็เป็นหลักฐานแสดงถึงความรุ่งเรืองเป็นอย่างมากในกรุงศรีอยุธยา ในฐานะตลาดกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้ากับทางการจีน มาตั้งแต่สมัยพระราชบิดาของพระองค์ คือพระอินทราชา พระมหากษัตริย์ลำดับที่ 6 แห่งกรุงศรีอยุธยา ที่ซึ่งทรงมีนโยบายในการเปิดการค้ากับทางการจีน พระปรางวัดราชบูรณะมีกรุใหญ่และลึก กรมศิลปากรทำการขุดเรียบร้อยแล้วเมื่อปีพุทธศักราช 2500 โดยกรุพระปรางวัดราชบูรณะมีทั้งหมด 3 ห้องใหญ่ๆ เรียงกันลงไปในแนวดิ่ง กรุชั้นที่ 1 และชั้นที่ 2 มีภาพโบราณ พระพิมพ์ พระพุทธรูปทองคำและเครื่องทองมากมาย และกรุชั้นที่ 3 เป็นห้องที่อยู่ด้านในสุดและเป็นห้องที่สำคัญที่สุดค่ะ เนื่องจากเป็นที่บรรจุพระบรมธาตุซึ่งเก็บรักษาอย่างดีในเจดีย์ทองคำ และบริเวณโดยรอบยังเต็มไปด้วยพระพุทธรูปต่างๆอีกด้วยค่ะ ปัจจุบันสิ่งของที่กรมศิลปากรได้ค้นพบในวัดราชบูรณะนั้น ได้เก็บรักษาอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเจ้าสามพระยา ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองค่ะ ภาพทุกภาพในวิดีโอนี้เทียบไม่ได้เลยกับความยิ่งใหญ่ของวัดราชบูรณะในสถานที่จริง ที่ยังคงหลงเหลือร่องรอยประวัติศาสตร์ให้เราได้ชื่นชมและศึกษา หากคุณผู้ชมกำลังวางแผนที่จะมาเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็อย่าลืมลิสต์วัดราชบูรณะไว้ในแผนที่เที่ยวของคุณด้วยนะคะ